ผมว่าผมลอยเม็ดได้นะ จังหวะเม็ดลอยต้องมา เอาไปเลยกินฟรี
I'm scared if I cut my hair, my ex will cry, and everyone I know will decide that I'm not as nice as they thought.
ว้าว ใครเนี่ย หลินปิงศรีราชา ชื่อหลินปิงใช่ไหม แล้วอยู่ศรีราชา ก็เลยมีชื่อ แล้วก็มีฉายาอยู่ด้วยกัน <laughs> หลินปิงศรีราชาวะเปิดเป็นอะไรเนี่ย โอ้โห ม้า อะไรวะเนี่ย ม้าขวาก้ามปูเนี่ยเหรอ โอ้ my god ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย ไม้ผมทิ่มสูงซะดีๆ มาคนดี หลินปิงศรีราชา เฮ้ยเดินหมากเลยเนี่ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าคุณหลินปิงศรีราชา คุณจะเดินอ่านแน่ทิมไปครับผม เราก็เดินเป็นเบี้ยสูงไปเรื่อยๆ อันนี้คือเดี๋ยวเราเอาม้ามาวนดีๆนะ เฮ้ยเดี๋ยว รูปนี้ถ้าผมเอาเรือมากดเขากิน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 เอ้ยไม่ได้ว่ะ ผมเดิน หลุดจังหวะที่เดินไปทีนึง แต่ก็ยังเดินได้อยู่
I ever did to deserve.
จะถล่มเบี้ยมาจริงเหรอพี่ พี่มาจริงเหรอ พี่มาจริงผมว่าขึ้นขุนตรงกลางก็ได้อะให้มันจบไปนะครับ พี่หลินปิงศรีราชา ถ้าพี่อยากจะเปิดมานัก พี่เปิดมาเลย เปิดมาให้เต็มที่เลย คุณพาไปเลยครับ พี่เต้ พี่ต้ง พี่เต้เนี่ยพามา ไม่มาว่ะ พี่เต้ไม่มา พี่เต้ไม่มางั้นก็เอาพี่เรือไปนั่น กดหน้าขุนก่อน ทีนี้ขุนขยับหลบไม่ได้ละ เดี๋ยวผมหาจังหวะก่อน จังหวะมาละ จังหวะนี้ โอ้ เข้ามาเลยเต็มที่ครับ จะบุกเข้ามา จะอะไรก็ช่างนะ แล้วแต่ชอบเลย กิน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  เฮ้ย แต่เราก็ต้องระวัง ฝ่ายตรงข้ามให้ดี เอาเป็นว่าเราก็เดินแบบ ระแวดระวังตัวไว้ก่อน เอาเรือมากดอีกดอก เพื่อความชัวร์ เพื่อความ safe ไอ้นี่ไม่น่า work รูปเนี้ย หาวิธีกินดีๆก่อน กินสวยๆ ตัดงามๆผมไม่ชัวร์นะว่าตัดแบบนี้งามสุด แต่ว่าเท่าที่ผมเคลียร์หมากดูแล้วเนี่ย ผมว่ามันน่าจะถูกต้องนะ ถ้ามันไม่ถูกต้องแสดงว่าผมถูกต้ม เพราะผมกินมาตรงเนี้ยหน้าขุนผมเอาเรือกดอยู่ไง หมากตากด สุภาษิตว่าไง มีแต่ตดดังปูด ไม่ใช่ละ หมากตากด มีแต่ตดดังปูด <laughs> อันนี้เขาเดินอะไรเนี่ยเขาเดินเรือมากินอย่างนี้เลยเหรอพี่หลินปิงศรีราชาพี่เดิน <laughs> เรือมากินเลยเหรอ โอ้โหพี่ลงทุนมากเลยเนี่ย ผมเดินม้ามาไล่เรือเดี๋ยวนะค่อยๆคิดก่อนถ้าเดินม้ามาไล่เรือโอเคเขาต้องถอยเรือใช่ไหม ผมเอาม้าตัดโคนโป๊ะ เดี๋ยวเฮ้ยห้าวไปละ ถ้าผมไม่เดินม้ามาไล่เรือเดี๋ยวนะมีอะไรคมๆไหมเนี่ย ผมไม่ได้ถามหามีดนะ ผมถามหาแต้ม มีอะไรคมๆให้ผมเดินไหม ผมเดินม้าก็เดินโคนมาผูกใช่ไหมเรากินเข้าไปปึ๊บ แต่เดินม้าไล่เรือมันก็สวยนะแต่มันไม่มีวิธีการโจมตีขั้นต่อไปอ่ะเข้าใจใช่ไหม มันน่าเจ็บใจตรงนี้แหละ น่าเจ็บใจนะ โคนบูไปเลยไหมโคนบูละห่ำซัมเมอร์เซล โคนบูละห่ำซัมเมอร์เซลแล้วกันผมขอเลือกแต้มนี้ เพราะเอาม้าไปจับมันไม่ได้อะไรผมมองไม่เห็นถามจริงบอกเลยตรงๆเอาโคนมาไล่เขามีม้าลุกใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวเขาต้องเคลียร์ม้าก่อนโดยการที่ผมนี่ เดินขุนขึ้นไปเป็นขุนก้าวร้าว เอาเรือมาลุกเรากินฟรีเฮ้ยได้ เคลียร์มาลุกอย่างนี้ก็มีเรื่องแน่ๆครับพี่หลินปิงศรีราชา เดินม้าไปจับ สักทีได้ไหม งามๆเดินม้าไปจับงามๆสักทีนึง เขาอาจจะต้องใช้ม้ามาลุกหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับเขาน่าจะใช้ม้ามาลุกแน่ๆเลย อ้าววันนี้พี่ริวอด พี่ริวไม่ทำงานวันนี้พี่ริวไม่ทำงาน ถ้าผมกิน ผมเอาโคนต่อกับมีเอาโคนต่อไปเลยตรงๆเอาโคนต่อไปเลยตรงๆก็สวยดีนะไม่อ้อมค้อมไม่พูดเยอะเจ็บคอ อ่ะสวยโคนต่อไปเลยตรงๆเพราะผมเอา ถ้าเขากินโคนใช่ไหมผมเอาเรือกินลุกไงผมเอาเรือกินลุกเสร็จเดี๋ยวผมแบบทำอย่างอื่นต่อได้เยอะแยะเลย ทีนี้เดี๋ยวขอดูก่อนดีๆขอค่อยๆเคลียร์ก่อนว่าหลบที่เดิมได้ไหมผมไม่อยากหลบด้านขวาหลบด้านขวามันมีปัญหาเยอะนะคือถ้าเกิดว่าเขาเอาโคนกินโคนผมจะเอาเรือกินลุกแล้วไปกินโคนต่อตัวเท่ากับว่าผมเป็นต่อโคนหนึ่งตัว เห็นไหม หมากรุกเวลาเราเดินไปเรื่อยๆนะ พยายามตัดช้อยอันนี้อาจารย์อุเทพสอนมานะครับเครดิตได้ พอเป็นต่อที่ สบายใจแล้วคุณผู้ชมผมว่าไอ้จุด บ้องบ้องของเขา <laughs> เขาเดินเรือมาผูกเนี่ยบ้องมากเลยผมงงกับเขามากเลยเนี่ยจริง เขาเดินมาเรือมาผูกทำไมเนี่ย เฮ้ยอันนี้ก็เฮ้ยอันนี้สวยเนี่ยอันนี้สวยนี่สวย ผมเอาโคนกินลุกเขาม้ากิน อ๋อต้องกินเรือ อย่าพิธีรีตองเดี๋ยวแพ้ มันมีเม็ดลอยตรงนี้แต่ว่าเสียดายมันเอาโคนมาบังได้ปะ มี2ท่อนนะครับคือออกเรือกับซ้อนเรือซ้อนเรือ safe safe ซ้อนไปเลย ต้องขอดูเขาเรื่อยๆนะ คือตอนนี้ผมว่าผมได้เปรียบแล้วเดี๋ยวมันจะมีจังหวะเม็ดลอยเนี่ยจังหวะเม็ดลอยเนี่ยมาละ ผมว่าผมลอยเม็ดได้นะ จังหวะเม็ดลอยต้องมาเอาไปเลยกินฟรี เปิดโหมดเซลแมนซะหน่อย ไม่กิน <laughs> ไม่ให้ความร่วมมืออะไร กินก็ได้ครับ ไหนๆก็ไม่กิน2นะผมแบบเป็นคนที่เขามาให้กินก็กินนะครับ คือถ้าเกิดว่าเราหยิ่งไม่กินเนี่ยเดี๋ยวมันจะเริ่มเป็นพิษเป็นภัยกับเราในอนาคตละ โอเคพระเอกมาจนได้นะครับ เดินตัวนี้มา งั้นผมลุกก่อนไหมลุก เขาขยับไปไหนเขาขยับไปตรงด้านนู้นเนาะเขาขยับไปด้านขวามือแน่ๆ ตอนนี้คือประเด็นคือเขาจะทำอะไรเนี่ย ไม่เข้าใจแผนเขาว่ะ ไม่อินว่ะ คือจะเอาลากเรือลงมาเหรอช่างเขาเถอะเขาจะทำอะไรก็ช่าง ถ้าเกิดผมเดินพลาดเดินอะไรเนี่ยขออภัยด้วยกันนะคืออันนี้ผมก็เล่นแบบขี้ขลาดแล้วต่อเรือทิ้งแล้ว <laughs> ไม่มีอะไรแล้ว ต่อครับจะลุกอีกก็ต่อลุกอีกต่ออีก ไม่มีอะไรอาจจะไม่ต่อด้วยถ้าลุกอีกทีเนี่ยอาจจะไปละอาจจะพุ่งขึ้นบนแล้วพุ่งเลยไหมพุ่งเลยไหม หรือว่าเดินโคนมาบังโต้ไว้ก่อนดี เอาไงดีครับทางบ้าน ถามไปก็เท่านั้นทางบ้านไม่ได้ยินอยู่แล้ว เออก็จริงนะถามทำไมทางบ้านคิดว่าถามทำไม ถามไปก็ไม่ได้ยิน คือจังหวะเนี้ยผมก็เดินโคลนไหลไปแล้วไหลไปเป็นน้ำเลย มีลุกแล้วก็กลับมาผูก เดินอะไรได้มั้งวะเนี่ย ฉันเดินอะไรได้มั้งเนี่ย ตอนนี้ม้าเป็นปัญหาสำหรับผมมากเลย จริงนะโคตรเป็นปัญหาเลย ผมอาจจะต้องเอาเรือมายึดก่อนหรือเปล่า อ๋อนี่จะกินฟรีโอ้โหอันนี้ไม่ได้ละอันนี้ไม่ได้ละ คือจะกินฟรีผมอย่างนี้เลยเหรอ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว จะมาไล่กินฟรีผมอย่างนั้นเหรอครับ ช้าไปครับช้าไปมันมีโคนลุก2ตัวนะ อยู่ที่ว่าเราจะลุกแบบไหนถ้าเราลุกแบบนี้เขาถอยลงตรงๆก็คือไม่ได้อะไรเนาะอาจจะต้องลุกแล้วผูก ผมว่าเล่นแบบ safe ๆดีกว่าเล่นแบบกองโจร ค่อยๆเล่นค่อยๆไปดีกว่าเนาะ ก็ไม่เน้นเดิน best move แล้ว เน้นเดินแบบ เอาชัวร์เอาชนะเอาได้เอาได้เอาโดนอะ กินครับ หลินปิงศรีราชา ตอนนี้ผมเหลือเวลา3นาที59วินะแต่ก็น่าจะเพียงพอต่อ หมากเกมนี้แหละเป็นเกมที่สนุกนะเป็นเกมที่ก็มันดี <laughs> มันดีเหมือนกัน กินอีกตัวได้ไหมหรือว่าลุกดีนะลุกน่าจะสวยนะลุกก่อน เขาน่าจะต้องผูกติดม้าไว้อะ น่าจะต้องเป็นผีเฝ้าม้าไว้นะ ลุกอีกทีแล้วกันนะ ขยับ โอเค ตอนนี้ก็ลุกอีกทีอะ ขยับลงล่างครับ ต้องไปลงล่างอย่างเดียวฮะคุณหลิงปิง คุณขยับไปตาไหนไม่ได้ครับ คือเดี๋ยวผมก็จะพยายามค่อยๆสไลด์ขุนผมไปนะในขณะที่เรือผมเนี่ยก็ผูกเบี้ยตัวสำคัญของผมไว้ตัวทำเกมของผมนะเบี้ยตัวเปิด จะเอาเรือมาลุกง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ ก็ได้นะหรือว่าเราจะลุกตรงนี้ก่อนก็ได้แล้วแต่ชอบเลย รูปนี้เดินได้ทั้งนั้นเนี่ย เดินอะไรดีนะสองจิตสองใจไปหมดเลย เดินขุนขึ้นไปก็ได้นะ ไม่น่ามีปัญหาอะไรก็อย่างมากก็โดนม้าตีลุกทีนึง เราก็ไปติดขุนไปเอาขุนไปติดม้าด้านบนนั่นน่ะ เดี๋ยวเราก็เอาเรือไปไล่ตีไล่ตีก็ไม่มีอะไรอันนี้เราก็แบบ เดินเม็ดมาผูกได้มั้งเนี่ยก็เดินเม็ดมาผูกก็ไม่มีอะไรเขาเอาม้ามาลุกใช่ไหมเราก็กินฟรีไม่มี เราก็ค่อยๆคืบคลานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ประมาณนี้
Carve me into your heart. I'll be your superstition.
เครียดนะครับ <laughs> อันนี้เครียดแล้ว อันนี้เดินยากครับรูปนี้คือคุณหลินปิงเดินยากจริง อันนี้เราลุกได้ทีหนึ่ง แล้วเราก็ขยับขุนขึ้นด้านบนตรงๆ เอาชัวร์ไหมผมแบบถามจริงเอาชัวร์ไหมถ้าเอาชัวร์เดิน เรือกดเนี่ยเอาชัวร์นะ อ่ะเดินเรือกดนี่คือเอาชัวร์นะ
You've been hurting so
หมายจุดไว้เลย แต่ผมมองว่ามันน่าจะมีจังหวะการตีเดินตีเป็นชุดได้อยู่ แต่ว่าผมมองไม่เห็น ผมก็เลยเล่นแบบเอาชัวร์ๆสบายๆนะ ก็คือแบบ
Lay your body
เดินขุนมาจับอะไรเงี้ย ก็เล่นง่ายๆอย่างเงี้ยแหละ ไม่ได้เล่นแบบแต้มอะไรที่มันหวือหวา เราก็ค่อยๆเดินค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆ
lucky charm.
แต่เซนส์ในใจผมว่ามันน่าจะมีจริงๆอะ เดี๋ยวน่าลากมะม่วงน่าจะถามหาละอีกแป๊บหนึ่งครับคุณหลินปิง
I'll be your superstition. Come put your faith in my eyes. I'll be your true religion. Come on and give me a try. Take you out of the darkness. Hold you up to the light. I'll be your superstition. Maybe I can
คุยกับรากมะม่วง
ไปคุยกับรากมะม่วง
สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะ ได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ ส่งฝ่ายตรงข้ามไปคุยกับรากมะม่วงด้วยหนังสือกลยุทธ์สุดยอดเซียน เผยแต้มลับเคล็ดวิชาสายม้าโยงขวาจากประสบการณ์กว่า 20 ปีของสุดยอดเซียนนกกระจิบ มีทั้งแบบปกแข็งและแบบปกอ่อน ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถยิง QR Code ที่เห็นอยู่ตรงหน้า หรือแอดไลน์ @หมากรุกไทยได้นะครับ
I'll be your superstition. Come put your faith in my eyes. I'll be your true religion. Come on and give me a try. Take you out of the darkness. Hold you up to the light. I'll be your superstition. Maybe I can save you tonight.